คำถามแรกของเราให้ทางอาจารย์ธนวันเลยนะคะ บอกว่าโต๊ะทำงานที่ตรงกับประตูทางออกคนลาออกบ่อย ยังย้ายโต๊ะไม่ได้แก้ยังไงดีครับ
คือการย้ายการลาออกของที่ทำงานเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับโต๊ะทำงานครับ คือโต๊ะทำงานอาจจะมีผลตรงส่วนที่ว่าคุณไม่สามารถดูแลคุมลูกน้องหรือบริวารได้ อย่างเช่นโต๊ะคุณมานั่งอยู่ข้างหน้าแล้วลูกน้องคุณไปตั้งอยู่ข้างหลังหมดเลย นั่นทำให้คือคุณทำตั้งแต่ประธานยันภารโรงเลย คุณต้องทำทุกอย่างหมดเลย แล้วพอตำแหน่งของคุณไม่สามารถคุมลูกน้องได้ คุณไปสั่งเขามากๆ เขาไม่ทำ คุณไม่ไล่เขาออกเขาก็ต้องลาออกเอง
แล้วทีนี้
วิธีแก้ก็
ใช่ยังย้ายโต๊ะไม่ได้
อะไรคือยังย้ายโต๊ะไม่ได้ครับ
เขาบอกว่าโต๊ะทำงานตรงกับประตูทางออก
ยังไงก็ต้องย้ายครับ ยังไงก็ต้องย้ายให้โต๊ะของเขาไปอยู่ที่หลังสุดให้ได้ ถ้าเป็นผู้ชายก็หันหน้าออกหน้าบ้านให้อยู่ฝั่งซ้าย ถ้าเป็นผู้หญิงก็อยู่ฝั่งขวา ถ้าเขาอยู่โต๊ะทำงานเขาอยู่หลังสุดยังไงบริวารทุกคนต้องเชื่อฟังเขา
ก็ยังไงก็ต้องลองดูนะคะย้ายไม่ได้ไม่ได้บอกมาด้วยว่าย้ายไม่ได้เพราะอะไรต้องหาทางย้ายให้ได้ยังไงมันก็ไม่โอเคนะคะ SMS ที่2มาเลยค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวให้สินแสจิระนะคะบ้านชั้นเดียวหันหน้าทิศเหนือค่ะอาจารย์ห้องพระหันทางทิศตะวันออกโต๊ะทำงานหันออกหน้าบ้านต้องแก้ไขอะไรบ้างคะคุณจันประภา
การที่จะหันพระไปทิศตะวันออกเนี่ยแล้วก็บ้านหันทางทิศเหนือเนี่ย คือโดยปกติคนไทยเราเนี่ยก็ชอบเอาหันพระไปทิศตะวันออกแล้วไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามทั้งหลายก็หันไปทิศตะวันออกทั้งนั้นเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะบอกว่าบ้านเราหันทิศไหนอ่ะหิ้งพระก็หันตามประตูบ้านจะดีกว่านะครับสิ่งที่ถูกต้องถ้าเราบ้านเราหันทิศเหนือแล้วก็หันตั้งหิ้งพระหันไปทางกำแพงเนี่ยถือว่ามันไม่ได้ 100% ครับ
นี่ต้องเป็นแบบนี้นะคะดูในภาพแล้วกันก็คือบ้านหันทิศเหนือหิ้งพระก็อยู่นี่แหละค่ะหันไปหน้าบ้านเลย
นี่ครับ ต้องหันไปหน้าบ้านนะ
นะคะหาตำแหน่งเอาละกันไม่ต้องทิศตะวันออกนะคะ
ครับ ไม่ต้องครับ
<laughs> ค่ะ
โชคลาภจะมาทางประตูครับไม่ได้มาทางกำแพงครับ
นะคะเข้าใจแล้วนะคะ ขอลงแล้วค่ะสายสดเลยดีกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียนสายกับคุณอะไรคะ
จอยค่ะ
คุณจอยเหรอคะคุณจอยอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการนะคะ ตอนนี้อยู่สมุทรปราการด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะไม่ทราบจะถามเรื่องเกี่ยวกับบ้านที่พักอาศัยหรือว่าอะไรคะ
บ้านค่ะ
ไม่ทราบบ้านหันทิศไหนคะ
หันไปทางทิศใต้ค่ะ
หันไปทางทิศใต้นะคะ
ค่ะ
แล้วมีปัญหาอะไรเหรอคะ
ก็มีปัญหารู้สึกว่าเพิ่งย้ายมาอยู่ได้3 ปีอะค่ะแต่ว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่รู้สึกมีปัญหาเยอะอะค่ะ
ค่ะเอางั้นพออธิบายได้ไหมคะเอาชั้นล่างก่อนไหมคะสินแส
ค่ะ
ครับ
ชั้นล่างเป็นยังไงคะ
ค่ะเป็นอาคารพาณิชย์นะคะ
ค่ะ
ค่ะเป็นอาคารพาณิชย์สองห้องนะคะ
สินแส ค่ะ
ค่ะ
ประตูเข้านี่เป็นประตูยืดหรือว่ายืดเข้ายืดออกหรือว่าดึงขึ้นดึงลงคะ
เป็นประตูคือว่าเป็นสองห้องก็ต้องอธิบายให้ฟังก่อนคือห้องหนึ่งเนี่ยแบ่งให้เขาเช่าชั้นล่างกับชั้นลอยอะค่ะ
อืม
ค่ะแต่อีกห้องหนึ่งเนี่ยเป็นของเราอยู่เอง
อ๋อแล้ว
ประตูห้องที่เราอยู่เองเนี่ยเป็นกระจกเลื่อนซ้ายขวาค่ะ
กระจกเลื่อนซ้ายขวาสมมุติถ้าเราหันออกนอกบ้านนะคะ
ค่ะ
ห้องที่คุณอยู่อยู่ทางขวาหรือทางซ้ายคะ
อยู่ทางขวาค่ะ
อยู่ทางขวาค่ะอาจารย์
อืม
แล้วขึ้นไปชั้นล่างคุณไม่ได้อยู่เลยใช่ไหมคะคุณต้องขึ้นไปอยู่ชั้นสองถูก
ชั้นล่างนี่ทำธุรกิจอะค่ะ
ทำธุรกิจอะไรอะคะ
สอนพิเศษค่ะ
สอนพิเศษ แล้วกิจการดีไหมคะ
อืมจริงๆก็ทำมาเกือบ10 ปีแล้วแต่ก่อนก็ดีแต่พอมาอยู่ที่เนี่ยรู้สึกว่ามันซบเซาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ทราบว่าเกี่ยวกับสถานที่หรือเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะคะ
อาจารย์ต้องถามไหมว่าเขาตั้งโต๊ะอะไรยังไง
ครับ คือ อาจารย์จะถามเลยนะบ้านหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ 3 ปีค่ะ
3 ปีคือปกติแล้วเนี่ย บ้านหันที่ใต้นี่ถูกต้องแล้ว ที่บอกว่าไม่ค่อยดีซบเซาเนี่ยข้อที่หนึ่งก็คืออาจจะเป็นที่ตั้งของทำเลว่าที่นี่มันห่างไกลเกินไปหรือเปล่าหรืออะไรมีอะไรขวางหรือเปล่านี่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองเนี่ยภายในของตีรี่พื้นที่อ่ะมันมี
ค่ะ อ๋อ
step สูงต่ำตรงไหนพอบอกได้ไหมตรงนี้
คือว่ามันก็มีบันไดก้าวเข้ามาหน้าบ้านหนึ่งขั้นคือก้าวแรกเนี่ยต้องก้าวขึ้นบันไดหนึ่งขั้นแล้วก้าวที่สองก็คือเข้าตัวบ้านนะคะ
อืม ครับ เข้าตัวบ้าน
ค่ะแต่ว่าบ้านเนี่ยมันเป็นของหมู่บ้านคือว่ามันไม่ได้ติดถนนใหญ่มันจะเลี้ยวเข้ามา
แล้ว อืม อ่า
สักประมาณ10 เมตรได้อะค่ะ
แล้วเข้าไปในบ้านนี้เป็นยังไงถึงห้องครัวหลังบ้านเนี่ยสูงต่ำตรงไหนครับ
ก็พอห้องครัวเนี่ยก้าวไปห้องครัวก็คือจะต่ำกว่าตัวบ้านประมาณนิดหน่อยอะค่ะ
ตัวบ้านนิดหน่อย
ค่ะ
แล้วก็ห้องน้ำอยู่ที่ไหน
ห้องน้ำชั้นล่างจะอยู่ใต้บันไดค่ะ
อยู่ใต้บันไดอยู่กลางบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สูงต่ำประตูหันไปทางไหนครับประตูห้องน้ำ
ประตูห้องน้ำหันข้างอะค่ะหันไปทางทิศตะวันตกค่ะ
หันตะวันทิศตะวันตกตามจริงใน
ผลักเข้าห้องน้ำค่ะ
พูดถึงหลักของในฮวงจุ้ยตีลี่ตัวนี้คือบ้านหลังนี้อยู่มา3 ปีตามจริงฮวงจุ้ยมันก็กำลังเดินเดินให้อยู่นะครับ
ค่ะ
แต่อาจารย์มองว่าบ้านหลังนี้น่าจะอยู่
อ๋อค่ะ
ในชุมชนหมู่บ้านมากกว่าที่ว่าอยู่ห่างไกลที่เดิมอ่ะน่าจะเป็นตัวนั้นมากกว่าถ้าถามว่าบ้านหลังนี้ทิศดีไหมทิศใช้ได้ครับ
อ๋อ
เป็นทิศดีอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกนิดหนึ่งก็ใช้ได้เลยครับและบ้านหลังนี้มีประตูหลังบ้านหรือเปล่าครับ
มีประตูหลังบ้านอ๋อคือว่าจากตัวบ้านเข้าไปในครัวนะคะผลักออกผลักเข้าไปในครัว
ครับ ห้า
แค่นั้นนะคะแต่ว่าเป็นสองห้องแต่ในครัวเราจะทุบให้มันเชื่อมกันคือสองห้องเนี่ยเป็นครัวใหญ่เลย
คืออาจจะมีการติดขัดก็คือต่อเมื่อบ้านสองคูหาตีทะลุกันพื้นอาจจะไม่เท่ากันตรงนี้ก็น่าห่วงหน่อยนะครับ
ค่ะ อืมคือว่าที่อำเภอบางคืออยู่อำเภอบางบ่อเนี่ยมันจะมีปัญหาคือดินยุบตัว
ถ้าพื้นไม่เท่ากัน นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
ทีเนี้ยในพื้นในห้องครัวเนี่ยมันจะมีอากาศมีสภาพเหมือนว่าดินมันยุบยุบเหมือนกันนะคะ
โอ้ย
ตรงนี้คือน่าห่วงมาก
ไม่แน่น ค่ะ
ตีรี่จะเกี่ยวกับพื้นที่นะ
ค่ะ
ถ้าพื้นบ้านสองคูหาแล้วก็ตีทะลุกันถ้าพื้นไม่เท่ากันนี่คืออันตรายมากเลยครับเกี่ยวกับธุรกิจ
อืมแต่มันไม่ได้ยุบแบบมากมันยุบเป็นบางส่วนเหมือนเวลาเราเดินเราจะรู้สึกว่ากระเบื้องเนี่ยมัน
คือ จะยุบสักเซนเดียวก็ผิดแล้วครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าเราให้ไปสังเกตหน่อยถ้าน้ำถ้ามันเอียงเอียงเอียงออกหน้าบ้านถือว่าไม่ดีแล้วนะครับ
คือเทน้ำค่ะแล้วไหลพุ่งไปหน้าบ้านคือพื้นมันเอียงไปหน้าบ้าน
ค่ะ
ทดสอบง่ายๆเนอะ
อืม
ไป
อาจารย์เทน้ำ
ทดสอบดูหน่อยนะครับ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าส่วนมากเขาก็ทำแบบว่าเทไปหน้าบ้านไม่ใช่เหรอคะเพราะว่าเวลาฝนตกลงมามันจะได้ไหลไปที่ท่อระบายน้ำอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
นั่นน่ะยังไงก็ไม่ดีทั้งนั้น น้ำต้อง
อ๋อเหรอคะ
ฮวงจุ้ยคำว่าฮวงจุ้ยคือต้องวิ่งเข้าไม่ใช่วิ่งออกครับ
อืม
มันไม่ใช่ห้องน้ำนะ
งั้นก็ต้องให้หน้าบ้านเทให้สูงให้มันไหลเข้ามาในบ้านเหรอคะ
ไม่ใช่ครับนี่พูดถึงในบ้านของคุณสองคูหาใช่ไหมฮะ
อ๋ออ๋อหมายถึงในบ้านค่ะค่ะ
พื้นมันเอียงนะครับ
อื
ปรับให้พื้นมันเรียบอะค่ะไอ้ที่ยุบตัวลงไปอาจารย์ให้ฉาบปูนให้พื้นมันเสมอ
ม
ให้จับระดับน้ำดูหน่อยให้มันเสมอหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่ามันยุบตามพื้นที่นะคะ
ลอง ต้องแก้ไขให้ดีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วตำแหน่งเงินทองอะไรของบ้านอยู่ตรงไหนสมมุติว่าจะตั้งตู้เลี้ยงปลา
ขอบคุณนะครับ อยู่ในนั้นหมดเลยครับ พื้นที่ตรงนั้น
สมมุติจะตั้งตู้เลี้ยงปลานี่ต้องเลี้ยงตั้งตรงไหนดีอะคะ
อะไรครับ
สมมุติจะตั้งตู้เลี้ยงปลาเนี่ยค่ะจะตั้งตรงตำแหน่งไหนดีคะ
ตั้งตู้เลี้ยงปลาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าตู้ใหญ่เนี่ยเราให้นั่งตั้งขวางบ้านนะ
อ๋อขวางบ้านเหรอ
ให้ขวางบ้าน เดี๋ยวจะถามอีกนิดหนึ่งนะเมื่อกี้บอกว่าระหว่างห้องโถงเข้าไปในห้องครัวนี่มีประตูอยู่บานหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ประตูบานนี้คุณควรจะเปิดตลอดนะครับ เพราะให้กระแส
อ๋อเปิดตลอดเลย
ให้โล่ง
ต้องให้เปิดให้มันกระแสชี่ให้มันวิ่งนะครับ ไม่งั้นลมวิ่งไปถึงจากหน้าบ้านวิ่งมาถึงประตูตรงนี้ก็จะย้อนกลับละ
อ๋อ อื
ก็ทำให้อึดอัดละ
มค่ะ
อืม
นะ
ค่ะ
กลางวันทำ
แต่ว่าบางทีก็เปิดแอร์นะคะอาจารย์
อ๋อไม่เราจะไม่พูดถึงตรงนั้นฮะแต่ว่าในทางฮวงจุ้ยเนี่ย
อืม
คุณจะต้องเปิดให้ลมวิ่งจากหน้าบ้านถึงหลังบ้านให้ได้นะครับ
อ๋อแต่ประตูหน้าบ้านที่เป็นกระจกนี่ปกติก็ปิดอยู่นะคะ
ไอ้นั่นปิดเปิดมันก็ใช้สอยอยู่ตลอดแต่ว่าจากลมจากกลางบ้านนี่วิ่งไปหลังบ้านเนี่ยคือประตูนี่ถูกปิดตายเนี่ยทำให้ลมตัวนี้มันไม่เคลื่อนไหวแล้ว พอไม่เคลื่อนไหวธุรกิจของคุณจะนิ่งเลยนะครับ
อ๋อ อืมค่ะ
ถ้าเขามีประตูให้เขาเปิดไว้ตลอดเวลาได้ใช่ไหมคะ
ต้องเปิดได้ครับต้องเปิดให้ตลอดนะครับ
ต้องเปิดประตูตลอดเวลาถามเพิ่มนิดนึงแล้วมีประตูหลังบ้านไหมคะ
คือว่าจากหลังบ้านก็ไม่มีแล้วอะค่ะก็คือจากตัวบ้านไปในครัวเท่านั้นเองอะค่ะ
อ๋อหลังบ้านทึบเลย
ค่ะ
นี่คือเสีย2จุดเลยครับจุดที่1ก็คือประตูตัวนี้ลมดันไม่เข้าอีกจุดที่2ก็คือพอเข้าไปหลังบ้านแล้วไม่มีประตูออก
โอ้ เนาะไม่มีประตูออกหลังบ้าน อืม
อืม
บ้านหลังนี้อาจารย์แน่ให้
เพราะว่ามันเป็นบ้านจัดสรรนะคะมันเป็นที่
เดี๋ยวคุณฟั
มันเป็นที่
งสิงแสนิดหนึ่งนะครับอาจารย์เข้าสิงแสเข้าใจเรื่องบ้านจัดสรรนะแต่ว่าเวลานี้เราบอก
ค่ะค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ถูกต้องให้คุณไปทำนะครับ คือประตูกลางบ้านที่คุณจะเข้าครัวนี่นะคุณต้องเปิดนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเปิดตลอดนะแล้วก็หลังบ้านเนี่ยคุณต้องทำประตูออกไปหลังบ้านสักบานหนึ่งให้ได้นะครับ
เปิดเข้าเปิดออกสิคะอาจารย์
อ๋อค่ะ
เปิดออกนะครับหลังบ้านให้ผลักออกไปเลยนะครับ
เปิดออกนะคะ
แล้วก็ใส่ธรณีไป5
ค่ะ
คูณ 5 เซนด้วยนะครับ
ใส่ธรณีเหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวธุรกิจเข้าดีเงินทองก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่บ้านหลังนี้ตอนนี้ปัจจุบันนี้ถือว่าอืดนะครับ
อ๋อค่ะ
อืดนะครับลมไม่เคลื่อนไหวครับ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าใจนะ
แล้วหัวนอนหันไปทิศตะวันออกนี่ดีไหมคะ
บ้านหันทิศใต้นอนหันทิศตะวันออกถ้าเป็นสามีภรรยานี่ถือว่านอนถูกต้องแล้ว
แต่งงานยังคะ
อ๋อ แต่งงานแล้วค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็แยกทางแล้วเหมือนกันค่ะ
ถ้าแยกทางแล้วคุณมานอนที่นี่คนเดียวต่อไปคุณก็จะไม่แต่งแล้ว
ยังอยากแต่งอยู่ไหมคะ
อ๋อเหรอคะ
ถ้าอยากแต่งย้ายด่วนค่ะฝั่งตรงข้ามเลย
<laughs>
<laughs> เอานี่พูดจริงใช่ไหมอาจารย์
เอาอย่างนี้อันนี้หันหัวนอนไปทางไหนดีอะคะอาจารย์
ใช่ครับ ไม่ถ้านอนคนเดียวนะก็
นอนกับลูกชายค่ะ 3 ขวบ
อ๋อแน่นอนถูกต้องแล้ว
อ๋ออาจารย์
ค่ะ
นอนถูกต้องแล้วตะวันออกนี่ถูกต้องแล้ว
อืม
อ๋อ แล้วห้องน้ำเนี่ยมันมีตั้ง6ห้องแต่ว่าโดยปกติแล้วจะอยู่กับลูกแค่2คนอาจจะมีคุณย่ามาอยู่บ้างบางครั้งแต่ว่าจริงๆแล้วเท่าที่เรามีห้องน้ำเยอะๆเพราะว่าเวลาที่เด็กมาเรียนพิเศษเนี่ยมันก็คือต้องใช้แต่ว่าปกติช่วงกลางวันที่เด็กไปโรงเรียนเนี่ยก็จะมีแค่ตัวเองอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันจะมีปัญหาไหมคะ
แต่ว่า
ห้องน้ำเยอะๆอะค่ะ
ห้องน้ำชั้นล่างหรือเปล่าที่เยอะหรือชั้นบน
ห้อง ทั้งหมดทั้งตึกอะค่ะมีทั้งหมด
เอาชั้นล่างก่อนครับเอาชั้นล่างก่อนครับ
ค่ะห้องน้ำชั้นล่างมีห้องเดียวค่ะ
มีห้องเดียวต่ำไหม จากเปิดประตูเข้าไปได้ต่ำลงไหม
ก็ต่ำจากตัวบ้านไปหน่อยนึงอะค่ะ
ต่ำลงไหม
ไม่ต่ำมากนะคะต่ำนิดหน่อยอะค่ะ
มีธรณีไปขวางไหม
มีค่ะ
หน้าประตูมีธรณีขวางไหม
อ๋ออ๋อไม่มีนะไม่มีธรณีค่ะคือเหมือนก้าวลงอะค่ะห้องน้ำอะค่ะ
ถ้า ก้าวลงถ้าให้ดีก็คือต่ำลง10 เซนก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ
ค่ะค่ะ
ชั้นบนยกเว้นจะไม่พูดถึงก่อนนะครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะเอาอย่างนี้ วันนี้ที่ได้ไปทั้งหมดเนี่ยลองไปปรับดูแล้วรอสักกี่เดือนดีอาจารย์แล้วค่อยโทรกลับมาหาหรือ
ค่ะ
คือบ้านหลังนี้หันทางทิศใต้คุณตองปรับเสร็จก็น่าจะไม่นานนะ
ส่ง SMS มาบอก อืม
เขามีการเปลี่ยนแปลงไวครับ
อืม
นะคะลองไปปรับดูนะคะคุณจอยแล้วก็ส่งข่าวเราด้วยเพราะว่าไอ้ที่บอกว่าไม่ค่อยดีมันอาจจะดีขึ้นจนแบบผิดหูผิดตายังไงส่งข่าวเราด้วยแล้วกันมีหลายช่องทางนะคะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ค่ะขอให้โชคดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
SMS อาจารย์ธนวันนะคะต่อเลยไม่ให้เสียเวลา นอนหน้ากระจกนะคะลุกขึ้นมาก็เห็นตัวเองในกระจกจะโชคไม่ดีหรือเปล่าตกใจตัวเองเหรอ
คือในห้องนอนนะครับปกติแล้วเราจะไม่ให้มีกระจกส่องอยู่แล้วแต่ถ้ามีก็ไม่ให้ส่องลงเตียง
คุณปรีชาค่ะเอ๊ะปริยา แล้วทำไงถ้าเกิดมันมีไปแล้วอ่ะ
เพราะว่า ถ้ามีไปแล้วเนี่ยวิธีแก้ก็คือเอาสติกเกอร์หรือเอาผ้าก็ได้ครับที่มีลายเนี่ยไปแขวนไว้หรือเอาสติกเกอร์ไปติดไว้
เป็นม่านได้ไหมคะเป็นฉากกั้นปิด
อืม
เฉพาะเวลากลางคืน
เป็นม่านก็ได้ครับถ้าปิดได้ทั้งบานนะครับแต่นี่คือถ้าคือแบบว่าแก้แบบว่าโดยไม่ต้องปิดทั้งบานเอาสติกเกอร์ไปแปะไว้จุงตรงกลางเลยก็ได้หรือจะซ้ายจะขวาคือ
อ๋อไม่ต้องทั้งบานเหรอจุดเดียว
ใช่ครับ
โอ้
คือจะทำให้กระจกบานนี้แตก
อื
ในศาสตร์ฮวงจุ้ยถือว่ากระจกบานนี้แตกแล้ว
ม ค่ะ
ก็เลยศาสตร์ก็จะไม่กำหนดถึงคนที่นอนอยู่
อ๋อ
คำว่าที่เวลาเขานอนอยู่แล้วกระจกส่องลงเตียงไม่ได้นี่เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเรานอนเนี่ยจิตเราวิญญาณเราออกจากร่างไปเวลากลับมาเนี่ยมันไปสะท้อนเห็นคนต
หน้าตาเหมือนเราอยู่ในกระจก
ัวคนเราอยู่ในกำลังนอนอยู่เนี่ย
อ๋อ
มันจะทำให้สะดุ้งตื่นได้
อ๋อนอนผวา
กลางคืนนอนแล้วจะรู้สึกสะดุ้งตื่นตลอด
อืมก็ง่ายๆนะคะก็สติกเกอร์ถ้าแบบสติกเกอร์อะไรก็ได้เนี่ยตามร้านสะดวกซื้อก็มีนะคะไปแปะก็ถือว่าแก้เคล็ดได้แล้ว
ใช่ครับ แต่ก็ต้องดูขนาดของกระจกด้วยไม่ใช่กระจกบานใหญ่เอาสติ๊กเกอร์อันนิดนึงไปแปะ
อ่ะสมมุติถ้ามันเป็นกระจกตู้เสื้อผ้าเต็มตู้อย่างเงี้ยนะคะต้องสติกเกอร์ไซส์ไหนอะ
ก็ขนาด
ฝ่ามือไหวไหมคะ
ใหญ่ ประมาณฝ่ามือสักนิดนึงแปะไว้ตรงกลางเลยเท่ากับกระจกบานนี้ยังใช้สอยได้ข้างบนยังส่องได้ข้างล่างส่องได้แต่ว่ากระจกบานนี้
ฝ่ามือ
แตกแล้ว
ต้องตรงกลางด้วยนะคะถ้าไซส์เล็กก็ติดอันเล็กแต่ถ้าไซส์ใหญ่ขอสักฝ่ามือนะคะแล้วไปติดตรงกลางเนี่ยใช้ได้
ใช่ครับ
SMS อีกสายหนึ่งให้อาจารย์ธนวันแล้วกันนะคะ บอกว่า ข้างบ้านนะคะ ข้างบ้านเป็นอ่างน้ำค่ะแต่เน่าโอ้เน่าเหลือเกินแสดงว่าเหม็นนะสิมีผลกับคนในบ้านจะเป็นอะไรไหมเพราะว่าตอนนี้คุณย่าเป็นภูมิแพ้อยู่ค่ะ
ถ้าถามว่า มีอ่างน้ำอยู่ข้างบ้านนี่คือเป็นของเราเองหรือเป็นของธรรมชาติแต่ว่าถามว่ามีอ่างน้ำเนี่ยคือมันมีผลบวกอยู่แล้ว
ตรงว่าอ่างน้ำคงไม่ใช่ของเขาเพราะถ้าของเขาคงไม่ยอมปล่อยให้เน่าสันนิษฐานว่าเป็นของคนอื่นแต่มันเหม็นเน่า
คือการมีน้ำอยู่ในบริเวณบ้านนี่คือเป็นผลบวกอยู่แล้ว
อืม
แต่ผลลบของเขาก็คือเกิดการเน่าตรงนั้น
อืม
จากผลบวกกลายเป็นผลลบทันทีเลย
อืม
เพราะที่บอกว่าเป็นภูมิแพ้เนี่ยมีส่วนเลยของกลิ่นจากธรรมชาติตรงนั้นที่ส่งผลมาถึงเขา
เชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับยังไงก็ถ้าถมได้ถม
อืมถมเลย
ใช่ครับ
อ๋อเพราะว่าถ้าไปแก้ให้มันเน่ามันยากกว่าเนาะ
เพราะว่าวิธีแก้จากกลิ่นเนี่ยที่มันถ้ามันมาแล้วเนี่ยเราจะไปแก้กลิ่นตรงนั้นยังไงเราทำไม่ได้เพราะว่าโรคภูมิแพ้เกิดจากฝุ่นละอองเกิดจากธรรมชาติที่มันเข้ามาหาเรา
อืม อืม
อ่างน้ำตรงนั้นถ้าถามว่าผิดไหมคือผิดแน่นอนถ้ามันเน่า
อืม
แต่ถ้ามันไม่เน่านี่คือเป็นผลบวกอยู่แล้วครับ
ถามเพิ่มให้เกิดไม่ใช่ของเขาเป็นของคนอื่นแล้วจะไปถมของเขาได้หรือคะมันมีวิธีอื่นไหมอะ
อืมอ่างน้ำตัวนี้ ก็อาจจะทำถ้าคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอาจจะไปทำเพื่อให้การเน่าเสียมันหรือเก็บขยะให้มันเหมือนกับดูว่าน้ำตัวนี้ส่งกลิ่นเบาลงนิดนึงก็ยังดี
ค่ะใช่ใช่ ต้องไปหาวิธีแก้ไขให้น้ำหายเน่านั่นเองถ้าไม่ใช่ห้องถ้าไปถมไม่ได้
ใช่ครับเพราะว่าน้ำเน่ายังไงก็มีผลอยู่กับเขาอยู่แล้ว
นะคะ ได้อีกหนึ่ง SMS ค่ะไปที่ SMS ให้อาจารย์ธนวันหมดเลยดีกว่าเนาะ อีกหนึ่งอันนะคะบอกว่าเป็นแฟลตค่ะบ้านหันเป็นแฟลตหน้าบ้านหันไปทางตะวันออกเฉียงใต้ นอนหัวหันไปทางใต้ดีไหมคะ
ออกเฉียงใต้หันทางใต้ ก็เหมือนกับการหันหัวออกเกือบจะออกหน้าบ้านอยู่แล้ว
เนาะผิดเนาะ
ผิดครับ
ถ้าอย่างนี้ต้องยังไงก็คือสมมติหันไปหน้าบ้านให้นอนอยู่ทางซ้ายมือ
ถูกต้องครับ
หัวถ้าเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
แต่ว่าอยู่ในแฟลตเนี่ยมันเหมือนกับว่าเนื้อที่มันจะจำกัด
ต้องยึด มันจะยึดประตูไหนอ่ะ
เนื้อที่จำกัดครับคือถ้าตั้งแต่ชั้น1ถึงชั้น3ถึงชั้น4เนี่ยเราจะยึดประตูล่าง
ประตูล่างคือประตูเข้าแฟลต
ถูกต้องครับแต่ถ้าชั้น4ขึ้นไปแล้วเนี่ยถึงชั้นบนเลยเนี่ยก็จะยึดประตูหน้าห้องเราแล้ว
อ๋อก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าอยู่ชั้นไหนกันแน่ก็อย่างที่อาจารย์ธนวันบอกนะคะ อ่ะล่ะค่ะช่วงนี้เราคงต้องไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ายังเหมือนเดิมเลยนะคะ